โอ้ เช้าแล้วเนี่ยโอ้ โอ้เช้ามากเนี่ยเฮ้ย ฮาวตื่นตื่นดิฮาวเออ
โอ้ตอนแรก
ตกใจหมดเลย นึกว่านึกว่าผีปอบ
ตื่นมาตั้งแต่เช้าโหพิซซ่า
พิซซ่าตั้งแต่เมื่อคืนอะ
กินกินกิน
เช้ามากแล้วเนี่ยกินข้าวก่อนไปโรงเรียนแล้วกันไม่ได้กินข้าวก่อนไปโรงเรียนหลายวันแล้ว อืมซุปเห็ด
ตื่นเช้าไปช่วยครูหน่อยนะ
อืมไป
เออ
ขอเก็บถ้วยก่อนอืม
เอาอาหารเช้าไปกินดีกว่า
เอาไปกินอีกเลยเหรอ ขอแฮมเบอร์เกอร์หนึ่งอันแล้วกัน โอ้มีไข่ไข่อะไรเนี่ย
เนื้อ เนื้อดิบ นายเห็นว่ามีร้านสรรพสินค้ามาแล้วนะลองไปดูหน่อยไหม
ได้ได้ได้ โอ้ดูฟาร์มเราดิเอ้ยฮาวดู
ไปชวนพี่ ไปไปชวน
ได้ได้ได้
ไปไปชวนไปชวนพี่อิงไหม
ได้ได้
ดูบ้าน
เอ้ย renovate บ้านใหม่เหรอใช่บ้านพี่อิงเหรอไม่น่าใช่มั้ง
อยู่นี่ต้องเข้าดูกันก็
รอมอ๋อวันนี้ครับ
ไหนอ่ะ
สวัสดีครับ
อ้าว น้องฮูดกับน้องฮาวนี่มีอะไรเหรอ
พอดีมีห้างเปิดมาตอนนี้ยังเช้าอยู่โรงเรียนไม่เปิดเลยจะชวนพี่อิงไปดูอะครับ
มันเนี่ย เออไปดูกันนะ
โอเค
ว่าแต่อันนี้บ้านใครล่ะ
บ้านพี่เองนี่แหละก็ชื่อเขียนอยู่ไม่เห็นเหรอนั่นอ่ะ
ไหน
มันไม่เหมือนมันไม่เหมือนเดิมเลยนะ
เออ
ก็พี่ renovate ใหม่หมดเลยเพราะว่าบ้านเก่าอ่ะมันชั้นเดียวแต่รอบนี้พี่ทำเป็นสองชั้นแล้ว
โอ้
โอ้
แพงนะเนี่ยไปกันฮะ
ลูคัสอะ
ก็ไม่ได้แพงขนาดนั้นหรอก
ช่างเขาเถอะไม่รู้ดินอนหรือมั้ง เออไม่เห็นนะอยู่ไหนวะ
น่าจะใช่น่าจะนอนอยู่
อืมไม่ไม่รบกวนเขาดีกว่า อืมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อาริสเหรอ
อลิส
สวัสดีครับคุณอาริส
สวัสดีครับ
ป้าอาริส เออ
เรียกป้า
สวัสดีครับอันนี้มันคาเฟ่
เออ อยากซื้อยังเลยไม่ได้เอาตังค์มา อืม
ลืมหยิบตังค์ จริงด้วยแฮะ
โอ้
เฮ้ยพี่หยิบตังค์แป๊บนึง
นี่มัน ตอน
คุณโทมัส
เดี๋ยวมา
โอ้ยอุปกรณ์ไฟฟ้า
เลยครับ ที่นี่เป็นเพียงตัวอย่างเท่านั้นเป็นเพียงตัวอย่างที่ตั้งโชว์เท่านั้น
โอ้ ว้าว
ยิงขึ้นมาเร็ว
แป๊บนึงพี่ไปหยิบตังค์ก่อน
เอา โห
เอาเหรอ
เสียงดังซะด้วย ไปลงชั้นสุดท้ายกันเถอะอุ้ยอุ้ยเฮ้าไหนมาดูนี่ ทำไมเขาแต่งตัวแปลกๆน่ากลัวจังเลยอ่ะเอ้ย
อุ้ย โซโซดาบางกรวย
โอ้โหตัวบอบังกลัว
ทุกอย่างร้อยนะ
ร้อยเออ อุ้ยมาม่า ใช่เหรอมาม่าดูดิ
มีมาม่าขายด้วย
ไม่ใช่มาม่าดิบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป
เปล่า
โกกาโกล่า
สรุปอะไร
โอ้ ขโมยขโมย
ครบ
เราก็ หายก็ว่าไปหางานพิเศษทำนะ
เออ
หลังเลิก
ไม่ไม่มีตังค์แล้ว
อุ้ยอุ้ยใครวะเนี่ย
Call follow call follow ไม่ใช่ buffalo ใช่ไหมครับ โอ้ โม อุ้ย ผมตกใจนะเนี่ย
ไปก่อนดีกว่าตอนนี้เราไม่มีเงิน
เออ เฮ้ยฮาวนะดูนี่ดิ ฉันแอบขโมยโค้กมา
เฮ้ยนายเอาไปคืนขโมยไม่ดี
เออได้ได้ได้สวัสดีครับลุงโทมัส
เอาไปคืนตรงนี้เลย
ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ เค้กก็น่ากินวะ ไปกันเถอะเอ้ยแล้วคนนี้ใครเนี่ย ลุงคิดนี่
ข้า
<laughs> คิตตี้ โอ้
โรงเรียนดีกว่า
เช้าอยู่เลย โอ้ยลูคัสตื่นแล้วนี่ อืมช่าง
นั่นน่ะสิลูก
ช่างเถอะ
ช่างเขาเถอะ ไปโรงเรียนกันดีกว่า
เสียงเบาเอ๊ะเต้เสียงเบาจัง
ไปโรงเรียนกันดีกว่า
โอเคทำโอเค ไปกัน ฮาว
เราจะอาทอง สวัสดีครับครู
สวัสดีสวัสดี
สวัสดีครับครู
จังเลยอ่ะ
อืมโอ้ยแฮมสเตอร์ยังอยู่เหมือนเดิม จี๊จี๊จี๊
ครูครับครูครับ
ว่าอะไร
ผมขออยากอยากช่วยงานครูอะผมอยากไปให้อาหารสัตว์ในป่านั่นน่ะได้ไหม
อืม ใช่
มันอันตรายนะ
ไม่เป็นไรครู
โอ้ย
อาวุธป้องกันตัวโดยการใช้เปล่าต่อยหน้ามัน
ใช่นี่ ใช่
อ่าโอเคโอเคก็ได้ก็ได้ก็ได้อ่ะ
ขออาหารด้วยครู
ไปเลย แบบ
เมล็ดมันกินเมล็ดข้าวกับ อะไรนะ
ครูตอนนั้นนะครูครู
กับฟางข้าว
ไข่สปาวแกะ
อะไรนะ
ขอไข่สปาวแกะกับเนื้อ
แบบ
เอาไว้เอาอาหารให้เสือโคร่งเหรอ ขอขอบันไดด้วยนะครับครู
ได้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 
ไปไปได้ ขึ้นอ่ะมีอยู่แล้วไม่ใช่เหรอเออเออจริงด้วยถ้าเกิดพัดเผื่อตกลงไป
ใช่ โอ้ยทำทางขึ้นไปแล้ว โอ้ยแป๊บนึง ไม่มีใครมาดับเลยเหรอ
นั่นน่ะสิน่าน่าจะมืดแล้วคุณครูน่าจะจุดไว้เพื่อความสว่างสว่าง
อ่ะ อันนี้อันนี้
เออ โอ้ โอ้ย
thank you
อันนี้คืออะไรเนี่ยครับ ไข่อะไรเนี่ย โอ
ขอสปาวไก่
้
thank you
อ่ะส โอเค
มีเนื้อด้วย ไปดีกว่า
ไปกันดีกว่า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่
ระวังตัวด้วยล่ะ
พี่อิง ครับผม
เดี๋ยว
ครับ
สวัสดีจ้า
อุ้ยฮาว
ว่าไง
นี่ร้านอะไรอะขายยาเหรอ
ฮะขายยา
ใช่ โอ้ยาบ้า
ใช่
โอ้เอ้า
โอ้โห
คนขายหายไปไหนอะ
อุ้ยยา
โอ้ย น่ากินนะเนี่ย
นั่นน่ะสิ
อุ้ยมีสระว่ายน้ำด้วย
เราไปทำงานทำหน้าที่ของเราดีกว่าเดี๋ยวโดนคุณ
อืม เฮ้ย ดูดิ
โอ้
โอ้ยเฮ้ย
ย
ขับรถภาษาอะไรพี่
โอ้ย ลูคัสอีกแล้ว
ไม่อะอพาร์ตเมนต์เปิดใหม่เหรอ อืม
นั่นน่ะ ใหม่เยอะเนาะอุ้ยจิงโจ้มันกระโดดเต้นอยู่นู่นน่ะ
เออ ไหนอะ ว้าวจิงโจ้
เราเราไปให้อาหารสัตว์ดุร้ายก่อนไหม
ได้ เดินตามนี้แหละ โอ้ชม ชมวิวอืม
ใจเย็นนะ
กระโดดกระโดดปุ๊บ
ตก
ปุ๊บปุ๊บนี่ฉันเสียนฉันเสียนโดดตั้งแต่เด็ก อุ้ย
โดนตั้งแต่เด็กโรงเรียนอะ
ใช่ อุ้ยแพนด้าดูดิสัตว์หายากนะเนี่ยแพนด้าใกล้สูญพันธุ์ละ
โรงเรียน นั่นน่ะสิ
อืม จิงโจ้มันทำอะไรเนี่ย โอ้
มากำลังติดต้นไม้หรือเปล่า
อืมใช่น่าจะประมาณโอ้ย
ตัวอะไรตีอะ
ไม่รู้ไปกันเถอะช่างเถอะ โอ้ยนกแก้ว
นกแก้ว
เพิ่งเคยเห็นนะเนี่ยเฮ้ยอันนี้คืออะไรเนี่ยเขาทำใหม่เหรอ
จับมาเลี้ยง
โอ้เป็นกันเลยเฮ้ย
ไม่รู้ กันเลยน่าจะโซนสัตว์ดุร้ายหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกัน
อุ้ยเกือบตก น่าจะใช่มั้งเราไม่ให้สัตว์อันตรายใช่ไหม
ก็ตก
อืม
ไปไปเราด้วยเราด้วย
ได้ได้อุ้ยเกือบตก อุ้ย
ไม่เก่งเรื่องปีนป่าย
กอริลลา
อุ้ยล่ากอริลลา
มาทำอะไรตรงนี้เนี่ยเฮ้ยไปยังไงเจอแล้วเจอแล้วสัตว์ดุร้าย โห มีตัวเดียวเหรอลองเดินไปตรงนั้นอีกสิ
ด้วย ให้อาหาร
อุ้ยเต็มเลยเต็มเลยเอาเอาเลยนะ
อ่ะ
โอ้
ว้า
ยว้าวว้าวว้าว
วแหวกแล้ว
ว้าวว้าวว้าวอุ้ยน้องแกะไม่นะน้องแกะ มันคือ
ที่เตรียมไว้
ระบบนิเวศอะ ขอโทษด้วย
เราจะไปให้ตัว
อุ้ยอุ้ยสวัสดีสวัสดี ไปไปให้ตรงนู้นปะ
เนี่ยดิ นี่ไงให้ให้ตัวนี้หน่อยไหมเดี๋ยวฉันให้เองตัวนี้
ได้ได้ได้
อ่าเดี๋ยว
อุ้ยขอโทษ
เอ้ย เอ้ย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 
ขอโทษขอโทษยิงผิดยิงผิด เอาใหม่เอาใหม่
บ้าหรือเปล่าวะสามสอง
เอ๊ะ อุ้ยยิงดีกว่า
เท้าเร็วเนาะ
เอออุ้ย อย่าทำฉัน
ไอ้นั่น เอ้ยมัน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 จะยกล้อใส่เรา
มันเป็นเด็กแว้นอะ โอ้ยโอ้ยหมุนหมุนหมุนเชื่องมากเลยสัตว์ตัวนี้
ไปแล้ว
โอ้ ปล่อยเยอะๆเลย
น่าจะดุร้าย
ไปปล่อยเขา
ไปไปไป กันดีกว่า
อืมไปกัน อืม มีแค่นี้เหรอ
เดี๋ยวให้เสร็จแล้วรีบเข้าไปเรียนดีกว่าเพราะรู้สึกว่ามัน
โอ้ย ช่วยด้วย อุ้ยกอริลลา โอ้ย
ไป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 กลับกลับกลับโรงเรียนก่อนดีกว่ามั้ย
โอเค
ไปฮบกลับโรงเรียนกันเถอะ
ทางนี้ทางนี้
ข้ามมันนี้ก็ได้ไม่ใช่วะ ไปไป
อืม
เขาน่าจะไปโรงเรียนกันหมดแล้วนะ
น่าจะใช่นะสายขนาดนี้
เออ มันมากับอาจารย์
โอ้ยโอ้ย
โอ้ยใครขับรถแบบนี้อีกแล้วเนี่ย
นี่
โอ้ ลง
เขาเรียกการจอดรถแบบชนชั้นสูง
จอดรถ กิน
ออกไปเลยชั้นสูงอะไรล่ะ
ไม่เข้าใจ
เอ้มีเงินแต่ไม่มีสมองหยอกเล่นนะ
เอ็นเอ็น
นี่จอดรถภาษาอะไรเนี่ย
ชนชั้นสูง
ชั้นสูงยังไง ชั้นสองน่ะไม่ใช่ชั้น
นะครับอาจารย์ผมไปให้อาหารมา
อืม ใช่ เกือบตายด้วย
โอเคเยี่ยม
เกือบไปเป็นอาหารซะเองไม่นึงเอาอาหารคืนก่อน
อืม ใช่ นี่ครับ
นะเออ โอ้ย
ยึบยึบยึบ
เปิดถูกกันไหมเนี่ยเออ
เนี่ยอาจารย์ข้างหลังข้างหลังนู่นนู่นนู่น
โอ้ยโอ้ยโอ้ยอาจารย์ โอ้ย
โอ้ย
โอ้ยโอ้ย
โอเคโอเค
อาจารย์จะตายแล้วอาจารย์จะตายแล้ว
อุตสาหกรรมเพลงไทย
โอ้
สวัสดีเจ้าหนู
เฮ้ย อย่าทำหนูผม ไป ไม่
<laughs>
ลูคัสเนี่ยมานั่งดีๆสินั่นถึงคาบเรียนแล้วนะ
เออ
อ่ะออดดังแล้วอาจารย์สอนเลย กระบอกกระปูทอง
ปะบู
ก็ดูเป็น
ใส่
ไร้ก้าง
เมนูที่น่า
เนี่ย เออ เป็นอะไรเนี่ยอยู่เฉยๆหน่อยเถอะนายน่ะ
เออ
อ่านะสีนายดีอะไร
นี่ โดนยิงแล้วอยู่เฉยๆได้หรือยัง
โอ้ย
ก็สั่งพังจักรวาลซะเลยเนี่ย
ฮะ
โน
ฮะ
พังจักรยานเอ้ยพัง
แต่พี่
อยู่เฉย
จักรยานอะไรเหรอ
พี่ผมว่านะพี่พูดเรื่อง
ๆนายก็เงียบปากไปเถอะทั้งคู่ว่าแหละ
เอา
วันนี้ยิ่งไม่ลมไม่ดีอยู่
อะไรกัน นายเราไม่ดีเหรออะไรกันล่ะ
เออ
น่าจะมัน
พอดีฉันโอ้ยอยู่เฉยๆหน่อย อืม
อ่าโอเคเดี๋ยววันนี้คุณจะมาสอนเรื่องการทำอาหารอ่าเดี๋ยวครูแจก อ่าแจกหนังสือก่อน
แจกอะไร แจกทำไมครับ
โอ้
เอาไว้ดูสูตร
โห
ไม่เป็นไรของผมมีแล้ว
ปรุงไง
แจกสูตรเพื่อทำให้อาหารอร่อียขึ้น
พอด เพื่อนผมให้มา
แล้วพี่พี่ซื้อมาจากไหนเหรอ้
โอ ราชาอยากให้อะไรแบบนี้ไปมากเลยอ่ะ หมายถึงเจ้า
เข้าใจ
อะไร
โอ้ ขอเออเจ้าชายขอขโมยไปเลยนะ
เอาไปเลยจ้ะ
ใจใจใจ
โอเคตอนนี้ครูขอให้ทุกคนเปิดเป็นหน้าที่สิบเอ็ดนะจ๊ะ
หน้าสิบเอ็ดเหรอ
เยี่ยม
อ่าใช่
อืม
สิบเอ็ด
อ่านักเรียนจะเห็นหน้าสุดท้ายอ่าเอ้ยไม่ใช่
นี่ไง
ไอ
ลองสุดท้าย
ขายยังไง
แม่อันสุดท้ายอ่ะอันสุดท้ายใช่ใช่ใช่
โอ้ ที่เป็นที่ให้ต้มเหรอครับอาจารย์
ทำไมเหรอ สตู มันฝรั่งเหรอ
ใช่ให้ต้ม
สตูสตูเนื้อ
โอ้มันดู
ว้าว
ดูคำยากเลยนะ
มีวิธีทำซุปมะเขือเทศกับชีสด้วย
โอ้ my god
อืม
อาจารย์เร็ว
ที่อิตาลีก็ชอบกินเหมือนกัน
เกลือเลยใส่มา
โอเค
นะเนี่ย
โอเคได้ละ
อืม
ไหนครับอาจารย์
อะไรเหรอ ไปไปที่
แป๊บเดี๋ยวครูจิบ จิบน้ำก่อน โอเคของครบละ
โอ้กระเป๋าโดเรมอน
หลุมดำ
อืมคุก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 
โอเคได้ละ
ไอยเดี๋ยวลูกค้านายก็ดีดีจะ
นั่งดีๆสิ
เด็ด
เออ เดี๋ยวก็ยิงเลย
เด็ดนายนาย
อย่ายิงฉัน
ฉันพูดเล่นเฉยๆ
ปืน
พูดขู่ไว้อะ
อาจารย์ได้ยังครับ
แป๊บหนึ่งอาจารย์วางหม้อไม่ได้
อาจารย์ต้องวางไอ้นี่ก่อนเออต้องต้องต้องวางต้องวางเตาก่อน
โอเค
โอ้โหอาจารย์ทำเป็นไหมเนาะ
อาจารย์อาจารย์เหมือนเพื่อป้า
อาจารย์เหมือนเพื่อนทำอาหารเมื่อวานเพิ่งรู้เลย
ต้องถือมือซ้ายได้ไหมหนังสือ
งำอร่อยจัง
เร็วอาจารย์
ไหนผมช่วยดูไหม
กินพริกดีกว่า
เอ้าทำไมมันวางไม่ได้นี่
กดชิปพี่ไอ้กดกด
อาจารย์กดชิปแล้ววางโอ้ย
โอเคได้ละ
ใช่แล้ว
อาจารย์เป็นอาจารย์ได้ไงก่อน
ลืมลืมลืม
อ่ะครับพี่ยิงมานะ
โอเค
อ่ะครับอาจารย์สอนเลย
โอเค อ่านี่อันนี้คือวิธีทำขั้นตอนแรกก็คือเอาน้ำใส่ไปลงไปในหม้อ
ไหนอะ
อุ้ย
หุย
ว้าว
อุ้ยเดี๋ยว
โอ้ว้าว
เดี๋ยวมันควรจะใส่ไปในหม้อดิ
น้ำล้น
วิ
กดที่หม้อก่อนไหม
หุยอย่าเพิ่งว่ายน้ำสิ
ไม่ใช่กดชิปแล้ววางนะต้องกด
ตักน้ำก่อนอาจารย์
ต้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวตักน้ำตักน้ำ
เป็นอาจารย์ได้ไงก่อน
โอเคไว้ไว้นี่ก่อน
อาจารย์ไม่ต้องกดย่ออาจารย์กดไปที่อันนี้เลยหม้อเลย
อ่า โอเคได้ละ
ว้าวยังไงต่อต่อครับ
ไอต่อ
ต่อไปก็ใส่เนื้อสเต็ก
เอ้าไม่ทันแล้ว ไม่ไม่ทันแล้ว น้ำมันนะไฟ
อ่า
เรียบร้อย
ไฟแรงเกินไป กลายเป็นเกลือแล้ว
ไอเก็บไป ไปสิ
ได้เกลือหนึ่ง อี เอ
อืมแล้วก็ใส่เนื้อสเต็ก
โอ้
โอ้
จากนั้นก็ใส่มันฝรั่ง
ว้าว
มันฝรั่ง
นี่แล้วก็รอ
มันฝรั่ง
อุ้ย
โอ้
อ่าแล้วจะหยิบยังไงครับ
ว้าว
อ่านี่ไงได้แล้ว
ใส่ถ้วยเลยเหรอครับ
ใช่ใช่ใช่
สุดยอดเลย
ก็ใส่ถ้วยสิอาจารย์ไม่มีถ้วยเหรอ
ว้าวถ่ายซอยซุป กินเลยกินเลยกินเลย
อาจารย์เอาอะไรมาจากบ้านตั้งครับถ้วย
ถ้วย
นมนม
แป๊บนึง
มาตัก
นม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 
ใจเย็นอย่าทุบอย่าทุบใจเย็น
ฉันกินอยู่
กินเนื้อให้มือไม่ร้อนเหรอ
ไม่ร้อน
ไม่ร้อนนะ
เพราะเอามือฉันไม่มีความรู้สึกแล้ว
อาจารย์อาจารย์แล้ววันนี้บททดสอบบททดสอบเราทำวันนี้ใช่ไหมครับเอ้ยอย่าทุบ
ใช่ทำนี้แหละ
อย่าเป็นไงทุกคนน่าสนใจดีเนาะ
อืมสูตรการตุ๋นเหรอ
เดี๋ยวทำไงนี่
สอนถนัดเลย
อย่าทุบสิลูกค้า
เอาเอา เอาโอ้ยไม่ใช่ ไม่ใช่ช่วยนั้นอาจารย์
อันนี้ไง
ไหนอาจารย์
อาจารย์อาจารย์
อืม
วางมาวางเอ็มเอ็มเฟไม่ได้ขอพวกผมหน่อย
ไหนอ่ะ
เอาเอาเราไปตักกินกันดีกว่า
โอ้ ผมขอหน่อยอาจารย์
อาจารย์
แป๊บแป๊บหนึ่ง
ได้
เดี๋ยวครูให้
ลูคัสกลับมาได้ไปไหนอะน่ะ
ไปเด็ดกล้วยมา
ไปเด็ดมาทำไม ออกไปเลย
ของอาจารย์
หิว
น่ะ
มันหิวข้าวอ่ะ
บีฟสเต็ก
ก็รอกินอยู่เนี่ย
ก็เลยไปเด็ดกล้วยไง
เนี่ย
ขอเราก็ได้อยู่แฮมเบอร์เกอร์เนี่ย
อืม
ไหนอ่ะ
ฉันจะให้แฮมเบอร์เกอร์นายก็ไม่เอาอ่ะ
ฉันไม่รู้อ่ะ
ฉันก็พูดอยู่อ่ะ เอาไหมล่ะ
น่าเศร้ามาก
อย่าทะเลาะเรื่องแค่นี้สิ
อะไร
อาจารย์พาไปที่ทำอาหารเลย
โอเคมาเดี๋ยวครูเดี๋ยวอาจารย์จะพาไปที่ทำอาหารนะ
ครับโอจิต
ครับ
Let's get it
ยำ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 
ตะตะตะดันตะดัน
ลุย
อาจารย์น่าจะขับรถมาทำไมเฮ้ย
อ่าเดี๋ยวค่อยขับรถมา
ฉันกลัวรถลูกคันหายนะ
มารถค่ะ
อืม
ไปประจำที่กัน ต้องประจำครับอาจารย์
ตั้งมันรักมัน
ใช่ใช่ประจำที่เดิมเลย
หนึ่งชื่อก็เขียนชื่อของผมก็เขียน
ก็แก้สิถ้ามันไม่ถูกอะนะฮะ
แก่แล้วครับ
เออก็ยังยังบ่นอยู่ว่าไม่ไม่ดีไม่ดีนั่นแหละ แล้วใครเอาอะไรมาวางเนี่ยเออ
ไข่ดาว อาจารย์ไอเนื้อเนื้อที่ต้องไปหยิบนี่มันต้องทอดก่อนไหมครับ
นะอ่า อืมทอดทอดทอดใช่ทอดก่อน ต้องเอาเนื้อไปทอดก่อน
อาจารย์ครับและและในซูเปอร์มาร์เก็ตตรงนี้มันมีไหมครับ
โอเค
ลูคัสลูลูคัส
เนื้อนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวลูคัส
ใช่ โอ้
อย่าเพิ่งไปหยิบ
มีมีมี
มีอยู่ แต่มันไม่มีมันฝรั่งอ่ะ อาจารย์ลงให้หน่อย ลูคัสนายมาทำอะไรอยู่
อืมอร่อยจัง
ตรงที่ฉันเนี่ย
ลูคัส
แล้วนายมาเหยียบจานทำไมเนี่ย เช็ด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  อาจารย์ครับ
อี
เริ่มทำเลยเหรอ
อืม ใช่ใช่
นับเลยครับ
เริ่มเลย
รับรับก่อนดินะ
สาม สองหนึ่งเริ่ม
ไป วู้ฮู้วู้ฮู้
ไปแล้วอ้าวพี่อิงไม่
ไปเร็ว
อืมโอเค
ฉันเอาไปสองอันดีกว่ากันพลาด
อันนี้ไงเนื้อวัวยังไม่ยังไม่ทอดเลยปะนึง
ฮาวนายเอาไปอย่างน้อยสองอันนะ
มีฝรั่ง
กันพลาด
แล้วก็เนื้อวัว
เดี๋ยวเฮ้ยอาจารย์ขอน้ำหน่อยครับ
นะน้ำเหรอ
ใช่ใช่ใช่
ไม่มีน้ำอาจารย์ขอน้ำหน่อยครับ
ต้องขออาจารย์ต้องขออาจารย์
อ่าเดี๋ยวให้
จานข้าวขอน้ำหน่อย
ได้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 
ผมคนแรก
ในกล่องไม่มีน้ำเลยเนี่ย
ไม่มี
นี่อาจารย์มันเป็นวัตถุดิบอย่างเดียว
ใช่
อ๋อโอเค
อืม
อาจารย์เก็บไว้ใต้โต๊ะเหรอเนี่ย โอ้ไปเร็วไปเร็ว
เร็วๆไปแล้ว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  เราเราต้องเราต้องทอดเนื้อก่อนอันหนึ่งอาจารย์ขอถ่านด้วยอาจารย์
โอเค
ทานโอเค
เออจริงด้วยไม่มีอะเอ๊ะทำไมตรง ตรงเตาเผาของฉันมีสเต็กด้วยใครเอามาใส่
เด็ก
ขอทานด้วย
คนไม่เอาถ่าน เร็วเร็ว
เย
ไปไปไป
เร็วเร็ว้ ถึงแล้วอาจารย์
จึ๊บแล้วก็ใส่บีฟ เอ้ยไม่ใช่ฉันทำผิดชิปละ
ใคร
no
เกิดอะไรขึ้น
ใส่เกลือนิดนึงแล้วกัน
ฉันทำผิด
เอ้ยฉัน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 มีเนื้อวัวอยู่ฉันบอกให้
เหยาะ
เอา
เหยาะโอเค
นี่ฉันบอกแล้วให้เอาไปอย่างละสองอัน กัน
ดู
อยู่
พลาด
สูตรต่อดิ
ไม่ไม่เอาไปหนึ่งอาจารย์ขอน้ำเพิ่มหน่อยครับ
อืม โอ้อะไรเขียนกันหมดเลยนี่ว่า
ครับ
โอเค
ทำสบาย
สูตรมันต้องมีแอปเปิลด้วยหรือเปล่านะ
ไม่ม
เอ
เอา
ีไม่มีแอปเปิ้ล อาจารย์เสร็จแล้วครับอาจารย์
เหยาะเหยาะเลยนะ
เร็วจังว่าอาจารย์
เสร็จแล้วครับเสร็จแล้วครับเสร็จแล้วครับ
ไปไปโอเคถ้าเสร็จมาวางไว้เลย
วางไม่ได้ครับไม่มีไม่มีถ้วย
ตุ๋น
อ้าว
จึ๊บ
ขอถ้วยนะครับขอถ้วยหน่อยครับ
จึ๊บ โอเคตุ๋นสักพักก่อนเหยาะเกลือนิดนึง โชะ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 
น้ำ ยึบ
อืม
อืมเคี่ยวสักหน่อยดีกว่า
อุ้ยขอบใจครับอาจารย์
น้ำตาลนิดนึงแล้วกัน จึ๊บจึ๊บจึ๊บ
อาจารย์ครับถ้วยหน่อยครับ
จึ๊บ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 
อันนี้นี่นี่นี่
อืมใส่น้ำตาลปรุงปรุงแต่ง
นี่ส่วนไหมสักพักนึงแล้วกัน
อาจารย์ไปแจกทุกคนเลยดีกว่า
ปึ๊บ อาจารย์เสร็จแล้วครับอาจารย์ ปึ๊บ
โอเควางไว้เลย
วางตรงกลางนะครับ
ตักก่อนตักก่อน จึ๊บได้แล้วกระดึงกระดึง
โอ้
อาจารย์อาจารย์ item frame อีกอันหนึ่งอะของลูคัสอะ
อ้าว
item frame item frame เป็นไงครับพี่อิง
ฮะ รอสักพักหนึ่งนะ
อืมฮาวฮาวฮาวฉันฉันเปิดไปที่เตาเผาของฉันน่ะมันมันมีใครก็ไม่รู้ถอดเบคอนไปด้วยอ่ะ
เสิร์ฟกันหมดแล้วเหรอ
ดูลูคัสก่อน
<laughs> เบคอนใหม่ด้วย
ลูคัสเป็นไง เอา แล้วต้องใส่แล้วต้องใส่มันฝรั่งด้วยสิ
ใช่
แต่ถ้าไม่มีอ่ะ
เอาไปของไป
งั้นแอปเปิล
ฉันฉันฉันมีมันฝรั่งอยู่ฉันมีมันมันฝรั่งอยู่ใส่ให้แล้ว
มานี่มานี่
thank you แต่ว่าฉันจะใส่แอปเปิลลงไปด้วยใช่ตัว
เอ้ยอย่าอย่าใส่
เอส
ก็เพิ่มความเผ็ดร้อน
ไม่
ไงสุก
ไม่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 พออย่าใส่อย่าใส่อย่าใส่ทำตาม
เข้าไปด้วยพริก
แกนเลย
ฉันนี่
ใส่ใส่
นี่ ต้องเพิ่มเกลือเกลือนิดหน่อย
โอ้โอ้แล้วก็ เราไม่ไปเห็นมาสดๆเลยนะเมื่อกี้
อย่าไม่
ต้องไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง ได้ได้
โอ้ยโอ้ย
อย่าไม่งั้นฉันยิง
หน่อย
อย่าใส่ประมาณนี้ใส่เกลือนิดหน่อย
เออใส่เอาเอาถ้วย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 ไหม
แบบนี้
คือใส่มะเขือเทศ
เอ้ยไม่อย่าใส่
เอ้ย
พอ
มะเขือเทศ
นายทำตามสูตรที่ครูบอก
อ๋อ
อืม
แต่
เราต้องมีความ
นายมีถ้วย
เจ็ด
คิด
บอกแล้วนี่
ชั่วโมงผ่านไปพวกนั้นก็ยัง
สร้างสรรค์สิวะ
นี่ถ้วยไป
วุ่นวายไม่เลิกเลย
เอาไปตัก
อืมตักขึ้นเลย
สามสิบนาทีแล้ว
เอาไปตัก
ใช่แค่นี้แหละเสร็จแล้ววิ่งเลยวิ่งเลย
อ๋อ
เสือกูเลย
นี่
โอ้พี่พี่ ผมจะนานก็นานพี่อ่ะ
โห โหพี่อิง พี่เผาเยอะจังเลยเนี่ย
ฮะ
เผาเยอะ
นั่นน่ะสิ
โอ้
จังเลย
ย เออเดี๋ยวก็รู้ว่าอร่อยหรือไม่อร่อยโอ้ยแหลกจัง เก็บเก็บหน่อย
มันมันใช้อย่างละอันไม่ใช่เหรอ
เก็บ เก็บเต
โอ้
โอเคเก็บแล้ว
ปี
โอเคของผมมาแล้วถึงจะใช้เวลานานก็เถอะเดี๋ยวคิดว่าน่าจะอร่อย
โอเค
เก็บ
อาจารย์เริ่มชิมเลย
อ่าอ่าเดี๋ยวแป๊บคัดก่อนอ่าคือของใครอร่อยเหมือนเดิมใช่ไหมไอ้ที่บอ
อะไรเหรอคะอะไร
เหมือนเดิม
กว่าใครอร่อยไม่อร่อยอะ
เอออ่ะเออคือคือเรื่อง
ไม่เหมือนเดิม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 
เรื่อง ก็แบบพอใช้ได้
ไม่เหมือนเดิม ของคนอื่นน่ะแบบว่าเนื้อเหนียวเพราะว่ามันตุ๋นแป๊บเดียวของพี่อะ
เอ้ย
อร่อยเพราะว่าตุ๋นนานเนี่ย
อ๋อ พี่คนเดียวใช่ไหมที่
โอเคเขา
ก็นี่เนี่ยตู้ตุ๋นอีกทีค่ำแล้วเอ้ยใครปรับเวลาตอนนี้เนี่ย
อร่อยอ่ะ
อุตส่าห์ปรับแล้วอ่ะ
ของพี่อร่อยคนเดียวใช่ไหม
เออปรับไปตอนเย็น
หรือว่าคนอื่นด้วย
คนอื่นอ่ะคนอื่นก็แบบว่า
เนื้อเหนียว
ต้องต้องใช้เวลาแบบว่าต้องใช้เวลาตุ๋นนานกว่านี้นะมันถึงจะอร่อยอะไรอย่างนี้
อ่า
แต่ของผมก็ก็รู้อยู่นะก็ตุ๋นซะนานนะแปดเก้าชั่วโมงอ่ะ
อืม
โหแปดเก้า
ตุ๋นตั้งแต่เช้า
<laughs> โอเค
ชั่วโมงมันก็เกินครับ
เย็น แล้วก็แค่
มันก็เกินเนื้อ
อ๋อนี่คือทำเสร็จแล้วเหรอเอ้ยนานจังเลยเนี่ย คนอื่นมาก่อนก่อนแล้วเนี่ย
อ๋ออืม ผมเผลอหลับไปด้วยอ่ะประเด็น
เนี่ย อาจารย์ เนี่ย
อ่า เออรับค่าอาหารซะด้วย
อืม
เดี๋ยวอาจารย์เริ่ม
เอาก็มันง่วงอ่ะก็ของแบบนี้มันต้องรอด้วยอ่ะ มันก็เลยนานไปนิดนึง
มันม่วงเหรอ
ไงครับอาจารย์เขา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 หยดมะเขือเทศไปนิดนึงผมข้ามไม่ทัน
ฮะ
อืม
แล้วก็พริกด้วยนะ
อะไรนะ
แล้วก็พริกด้วย
<laughs> มะเขือเทศเหรอ
ใช
พริก
่
เขาไม่ได้ทำรสชาติอะไรมาก
พริกเขาจะอร่อยนะ
มะมะเขือเทศไม่ล้างด้วย
บอก
เดี๋ยวเดี๋ยวมันไม่คนใส่มะเขือเทศไม่ช่วยเหรอในตามสูตรไม่เคยแบบนี้เนี่ยครูไม่เคยสอน
พริกด้วยอาจารย์ต้องกินพริกคู่กัน
เฮ้ยพอเลย
ใช่จริง
เอาจริงดิ
โอ้โห
นี่
เธอไม่ผ่าน
เติมเกลือเพิ่มความนัว
เอาผมว่าอาจารย์
อาจารย์ยังไม่ได้กินของเจ้าชายเลยอาจารย์อย่าเพิ่งตัดสินดิ
อร่อยแน่อร่อยแน่
ฮะ
อาจารย์อย่าเพิ่งตัดสิน
ใจเย็นนายลูคัส อย่าพึ่งอย่าพึ่ง
อย่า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 
ใจเย็นก่อน
ไป
ไม่ยุติธรรมเลยฟ้องพ่อแน่
ฟองทำไมนายทำไม่อร่อยเองอ่ะ
ถูกตามสูตร นายนายทำนายนายไม่ทำนายต้องทำอย่างที่วูบอกสิถึงจะถูก
อืม
เป็นไงครับอาจารย์
ไม่สน
อืมมันเหมือนยังไงดี
เหนียวเหรอ
แม้มันใช่มันมันเหนียวใช่มันเหนียวมันมันไม่สุก
โห
น่าจะทอดเร็วเกินไปอ่ะ
เออ
ใช่เธอทำเร็วเกินไป
มันคิดว่ามีเวลานิดเดียวก็เลยรีบตบนะ นายก็รีบเหรอ
ไม่แล้วแค่ต้องทำอาหารให้ออกมาดีที่สุดเฉยๆไม่มีเวลา
โอ้
โอเคคนต่อไป
ของฉันรีบต้มเลยมันเลยเหนียวของนายรีบต้มไหม
นะสองคนนี้น่าจะคล้ายๆกันแหละเพราะเสร็จพร้อมๆกันเลยอะ
จานนะ
ใช่ไหมอาจารย์ ผมว่าใช่นะ
<laughs> ใช่เลยล่ะ <laughs> ใช่เลยเหมือนกันเป๊ะเลยไม่สูงเหมือนกัน
ผมว่าใช่
อุ้ย
อันนี้ลายดีดอะไรเนี่ย
โอ้
นั่นน่ะสิเจ
เออ ผมว่าหวังว่าผมว่าหวังว่าของผมจะอร่อยนะ
วันนี้ ทั้ง
อ่าลองดู
พอ
อาหาร
เอ่อตอนนี้ก็คลิปก็ได้จบลงนะครับ อันนี้เป็นเพียง เอ่อตอน อี พี สองทับหนึ่งนะครับ ใครที่อยากดู อี พี สองทับสองนะครับรอโปรดรออีกแป๊บหนึ่งนะครับ ส่วนพื้นหลังนี้ไม่เกี่ยวนะครับ หรือใครอยากดูก็ไปดูได้นะครับ อารัมบาเป็นเหตุ อี พี สามครับ